แกรู้ถึงอำนาจปืนน้อยเกินไปแล้ว ตอนที่ผมเป็นหมอผมก็ไม่ได้รักษาใคร ผมไม่ได้ชันสูตรใครเลย พอผม engineer ผมบอกได้หมดว่าใครอยู่ตรงไหนบ้าง ไม่มีไม่มีใครเชื่อผม แล้วผมจะกล้าไว้ใจใครได้ไงทุกคน ผมเป็นตำรวจเนี่ยผมมีปืนเนี่ย ผมเอาปืนไปยิงคนดีเนี่ย ไม่มีใครเชื่อเขาเลยอ่ะไม่เล่นเลยเลยอ่ะอยากเล่นอ่ะอยากเล่นนานๆบ้างอ่ะ stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม ถึงเวลาที่ผมได้เป็นตำรวจของจริงแล้วครับทุกคน <laughs> ใครอยากโดนยิง
นึกว่ากูตายแล้ว
ผมจับตัวฆาตกรได้แล้วครับ
ใครครับ
อ่าหมวกคุณตันน่ะคุณ
เพราะอะไรครับพี่อังเขาเพราะอะไรครับ
ผมบอกได้คำเดียวว่าผมเปิด map hack ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
โจ๊กเกอร์เมื่อวานนี้พี่อัง
เพื่อเพื่อความชัวร์ใครเป็นโจ๊กเกอร์
ไอ้มันจะบอกนะที่พาย
เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวไอ้ฆาตกรคนเนี้ยผมจัดการเอง
เฮ้ยมันจะเป็นมันจะเป็นตำรวจ
แสดงว่าใจร้าวเป็น
<laughs> ปืนสั่นแล้วปืนสั่นแล้วกูบอกว่าปืนสั่นแล้วปืนสั่นแล้วแถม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  ผมว่าพ่อบ้านเป็น เพราะว่าจะมาปิดปากผม ผมซวยเลยนะผมซวยเลยนะแกรู้ถึงอำนาจปืนน้อยเกินไปแล้ว น้อยเกินไปแล้ว น้อยเกินไปแล้ว
นี่ไงนี่ไงล่ะ
พวกเราเรามาชุมนุม
เดี๋ยวไอ้ฆาตกรคนเนี้ยผมจัดการเอง เพราะว่าจะมาปิดปากผม ผมซวยเลยนะผมซวยเลยนะแกรู้ถึงอำนาจปืนน้อยเกินไปแล้ว ตอนที่ผมเป็นหมอผมก็ไม่ได้รักษาใคร ผมไม่ได้ชันสูตรใครเลย พอผม engineer ผมบอกได้หมดว่าใครอยู่ตรงไหนบ้าง ไม่มีไม่มีใครเชื่อผม แล้วผมจะกล้าไว้ใจใครได้ไงทุกคน ผมเป็นตำรวจเนี่ยผมมีปืนเนี่ย ผมเอาปืนไปยิงคนดีเนี่ย ลาวรีบบอกก็ผมรีบบอกเพราะผมจะฆ่าไงผมรีบบอกเขาต้องหลีกทางให้คนดีต้องแบบ คุณเป็นแค่ไทยมุงพอไม่ต้องมามุงตูดผมขนาดนั้นมันทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่ยากเข้าใจไหม
ไปแล้วนะฮะไปแล้วนะฮะ
คราวนี้ผมเป็น imposter ว่ะแทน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 ตำรวจคนนี้ขอทำงาน อย่างอื่นบ้างนะ โอเคชัดเจนดี
double K
เชี่ยสองศพว่ะสองศพว่ะเริ่มเกมเนี่ยผมอะเต้นเบรกแดนแบบว่าสแลกน้ำปลาหนึ่งจริงแทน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 ตรงที่สแกนพี่ผมเจอศพพี่ไววางอยู่เอ๊ะกูจะเอายังไงกับศพนี้ดีวะพี่จอยเดินมา แล้วพี่จอยก็ไปให้ผมบอกต่อไหมว่าพี่จอยไปไหนต่อ
บอกเลยบอกเลย
ที่มา
เขารู้หลายคนแล้วแหละกูทำต่อหน้าเขาไปหมดแล้ว
ใช่ไหมตอนนี้
พี่จอยโดดท่อผมไม่รู้เหมือนกันว่าศพเนี่ยของพี่ไวเนี่ยคืออะไรแต่ผมเชื่อว่าอาจจะมีหลายคนที่ไม่อยากให้ผม report แล้วเดินผ่านไปเลย
อะไรมันพูดอะไรของมันวะไอ้ใจร้าวคนแปล
ผมมีข้อมูลครับใจร้าวไม่น่าจะเป็นหรอกเพราะว่าเขาอ่ะเดินออกมาจากห้อง med bay จริงครับ
เนียนเกล็บเนียนเกล็บเนียนเกล็บตลอด ตำรวจก็ต้องดูแอดมินสินะ แอดมิน
คุณจอสโนคุณทำอะไรลงไป
เพราะข้อมูลของจอจอยผมเชื่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วทำไมข้อมูลผมคุณถึงไม่เชื่อครับ
เพราะคุณโลกยังไงล่ะ
Imposter ที่ทำอะไรปะที่เต้นเบรกแดนซ์อยู่ตรง
แทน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  มาดู stream ก็ได้คนเต้นจริงๆไม่ได้ทำอะไรเลยเต้นจริงๆไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะไม่ได้เล่นเลยอ่ะ ผมก็เต้นจริงๆอ่ะ ผมก็เต้นจริงๆอ่ะทุกคนมันจะไม่รู้สักอาชีพเลยหรือไงวะ ตั้งแต่เริ่ม stream มาผมได้ทำอะไรหรือยังอ่ะผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะผมโลกยังไงอ่ะแต่ผมเชื่อว่าอาจจะมีหลายคนที่ไม่อยากให้ผม report แล้วเดินผ่านไปเลย ใจร้าวตายยังไงโอ้โห โอ้พูดยากเลยนะต้องบอกว่ามันเป็นช็อตที่ตื่นเต้นและเร้าใจเดินมาเจอไอเคก่อนนะครับผมแล้วผมก็ปะดาบกับมันนะครับผมนะแบบ ไอเค มึงนั่นคือ imposter ไอเคยกปืนขึ้นมาครับผมยกปืนกลับแล้วเราก็โดนปืนกันปัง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 แต่สุดท้ายเหมือนว่าผมอะจะสู้คนร้ายแม่จริงๆครับผมก็เลยโดนไอเคยิงตายครับจริงๆคือผมโดนตำรวจเดินมาฆ่าครับแค่นั้นแล้ว ไม่มีใครเชื่อเขาเลยอ่ะไม่เล่นเลยเลยอยากเล่นอ่ะอยากเล่นนานๆบ้างอ่ะ เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้ตำรวจเดี๋ยวมึงเจอกู จอห์นสโนว์เนี่ยอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน ปวดเมื่อยขาแล้วนะ เมื่อยขาแล้วนะ เฮ้ยเขาไปไหนวะทุกคนผมว่าพี่จอนน่าจะเป็น engineer ถ้าเขาไม่อยู่ในแบบอย่างเงี้ย
ไม่โดนตำรวจฆ่าก็โดนฆาตกรฆ่า
ผมเป็นคนฆ่าเองครับผมเชื่อว่าใจร้าวน่าจะเป็นอิม เพราะว่าตอนที่ไฟดับอ่ะคือผมมาวิ่งไปเช็คที่ห้อง med bay ปรากฏว่ามีคนวิ่งสวนมาผมก็กด Q รัวๆแล้วปรากฏว่าใจร้าวตายผม Q เลยเพราะว่าไฟดับนานแล้วคนทั่วไปไม่ค่อยอยู่ในนั้นหรอกแล้วก็จะไม่เดินด้วย
แสดงว่าใจร้าวอาจจะเป็น อิม
แล้วไฟดับแล้วผมจะหาศพเจอได้ยังไงผม
เอ่อผมคิด
มีใครมีใครอยากให้ผมไปยิงอีกสักคนไหม
พี่ยิงตัวเองทิ้งไปได้ไหมพี่ คือผมเป็นอิมสองตาผมโดน first blood สองตาเนี่ยโดนตำรวจเดินมาฆ่าสองตานี่นะคืออะไรอ่ะคือมันมีใครซวยกับผมไหมอ่ะเพิ่งเริ่มเกมโดนตำรวจฆ่า wave แรกตาหน้าผมลองเปลี่ยนสีดูนะครับผมผมว่ามันอาจจะดีขึ้นจากการดูหลักการดาวอังคารที่บินไปมาแล้ววันนี้เป็นวันเสาร์นะครับผมเมตตาสีชมพูอืมอันนี้ถือว่าตรงเพราะผมปล่อยให้ตัวเองโดนฆ่าอันนี้ถือว่าตรงอันนี้ถือว่าตรงมากๆนะห้ามใส่สีเขียวเข้มใช่เราต้องใส่กาลากินีป่ะใส่กาลากินีไว้ทุกคนแล้วเราจะได้เป็น imposter
เป็น
ไม่เคยได้ยินคำนี้เหรอจอยมีเกาะแล้วทรงพลัง
ความกาลากินีเอ๋ย
มีเขียวสองคนมี
ไม่เคยได้ยินคำนี้เหรอจอยมีเกาะแล้วทรงพลัง
ความกาลากินีเอ๋ย
มีเขียวสองคนมีเขียว
หลบไปแล้วเดี๋ยวผมหลับตาแล้วผมแทงใครคนนั้นซวยไปมากูเป็นตำรวจเอง
ไม่มึงเป็นตำรวจเหรอ
ปิดไฟทำไม
engineer ซ่อมไฟดี
engineer ซ่อมไฟดี
No
ไฟดี
No
ไฟดี
No เฮียอะไรเนี่ยกูยังไม่ได้เล่นสามตาแล้วเลยไม่ได้กดใจเลยไม่ได้กดใจเลย
ไม่ไม่
ครับพี่
จะจะบอกว่าตาหน้ามึงรีเกมนะ
ทำไมพี่
ตะกี้กูใส่เกาะให้มึงและเกาะมึงไม่ติด
กินดูดิขนาดพี่อังใส่เกาะให้ผมอ่ะแต่เกาะกันไม่ได้อ่ะคืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะคืออะไรพี่อังใส่เกาะให้ผมเกาะกันไม่ได้อ่ะคืออะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เกาะใส่เกาะให้ผมแล้วผมเกาะกันไม่ได้อ่ะ